สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mr. Sakamoto-TH ครับผม วันนี้ผมมีเกมฟรีให้มารับกันครับผม ไอโปรแกรม Ubisoft ครับผม เข้ามาไอเว็บนี้แล้วใช่ไหมครับปุ๊บเดี๋ยวเว็บนี้ผมจะ เอาใส่ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับผม วันนี้ผมน่าจะไม่ได้ stream แล้วครับ เดี๋ยว จีพีเกมกล่องของฝันน่ะ แต่ผมจะทำคลิปอีกทีครับผม เดี๋ยวผมกด PC ครับผมกดตัวนี้นะครับ ชมพูส้มเนี่ยครับ ภาพ รอสักครู่ครับผม แบบนี้ปุ๊บใส่รหัสให้เรียบร้อยครับผม ใส่รหัสให้เรียบร้อยแล้วกด login ไปแล้วผมกดสีฟ้า รอสักครู่ครับผม Happy New Year รอสักครู่ครับผม แค่นี้ก็ได้เกมเรียบร้อยแล้วครับผม กดเล่นได้เลย นี่ครับ แค่นี้ครับ โอเคครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอเจน เอาไว้เจอใหม่ บาย